กฏแห่งกรรมเรื่องที่ 66 สิ่งลี้ลับ โลกเรานี้ยังมีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์อีกมาก แม้ปัจจุบันนี้ความเจริญทางวิทยาศาสตร์จะก้าวหน้าเพียงไร แต่ความลี้ลับมหัศจรรย์ในเรื่องวิญญาณ และอภินิหาร ก็ยังเหมือนม่านลี้ลับกั้นระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ไม่ให้มีการติดต่อถึงกันได้อย่างสะดวก ทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาหลักฐานในสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อคลี่คลายชี้ชัดให้เด็ดขาดลงไปว่า จะปฏิเสธหรือว่ามีจริง ยังคงทิ้งปัญหาไว้เหมือนเส้นผมบางภูเขา ข้าพเจ้าเองก็ไม่เคยเชื่อในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลมาก่อน เพราะเห็นเป็นเรื่องเหลวไหลอย่างลมๆแล้งๆหาหลักความจริงไม่ได้ เมื่อวัยรุ่นผู้ใหญ่หรือว่าพวกเพื่อนเล่าเรื่องผีเรื่องสางให้ฟัง ข้าพเจ้าก็ไม่เคยนึกเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงจังอะไร ผิดกับพวกพี่น้องเชื่อว่าผีมีจริงอย่างฝังหัว แต่เมื่อได้ประสบกับตัวเองครั้งแรก ก็เกิดความสงสัยไม่แน่ใจว่า สิ่งลี้ลับในโลกมนุษย์เรานี้มีจริงหรือไม่ ยังไม่ควรจะตัดสินสิ่งใดง่ายๆ แต่เมื่อได้ประสบเหตุการณ์ซ้ำๆซากๆหลายครั้ง จึงมาคิดดูว่าที่ไม่เชื่อนั้นก็ถูก เพราะยังไม่เคยมีประสบการณ์ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประหลาดมหัศจรรย์มาก่อน ฉะนั้นการเชื่อหรือไม่เชื่อจึงเป็นธรรมดาที่ถูกทั้งสองฝ่าย ไม่เป็นปัญหาอะไรมากนัก บัดนี้ข้าพเจ้ามีความสนใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งลี้ลับ ซึ่งหาหลักวิชาไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงอยากรู้อยากเห็นอยากพิสูจน์ด้วยตนเอง ซึ่งมีปัญญาชนหลายท่าน บางท่านมีตำแหน่งสูง บางท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้อง แต่เมื่อได้มีประสบการณ์ด้วยตนเองในปาฏิหาริย์ ก็ทำให้พูดไม่ออก ต้องเก็บความรู้สึกนิ่งไว้ในใจ เพราะคนที่รู้เห็นประสบการณ์มีน้อย คงได้แต่เล่าสู่กันฟังในหมู่เพื่อนฝูง แม้แต่หมู่เพื่อนฝูงก็ต้องระวัง เพราะบางท่านก็ไม่สนใจ ซ้ำร้ายกลับขัดคอหาว่างมงาย ถอยหลังเข้าครอง ฉะนั้นการเล่าสู่กันฟังก็ต้องหลีกเลี่ยงการโต้คารมกับผู้ที่ไม่สนใจ ข้าพเจ้าจึงมีเพื่อนฝูงและท่านที่เคารพนับถือคอยชักชวนให้ข้าพเจ้าได้ไปพบกับสิ่งมหัศจรรย์บางครั้งก็ต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัด บางครั้งกลางดึกก็โทรศัพท์มาชักชวนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ออกติดตามไปด้วยความสมัครใจ อยากรู้อยากเห็นอยากศึกษา ยอมอดหลับอดนอนตลอดรุ่ง แต่ก็รู้สึกว่าได้รู้ได้เห็นเหตุการณ์คุ้มค่าของเวลาที่เสียไป นี่ก็เป็นเพราะข้าพเจ้าสนใจ จึงได้มีเพื่อนฝูงคอยชักนำให้พบเหตุการณ์อันสูงค่า ตามความรู้สึกในชีวิต และก็อดคิดไม่ได้ หากข้าพเจ้าไม่สนใจและคอยขัดคอเยาะเย้ยหาว่างมงาย ก็คงจะไม่มีเพื่อนฝูงคนใดเขาอยากจะมาชักชวนไปประสบในสิ่งประหลาดเหล่านี้เป็นแน่ และก็อดนึกไม่ได้ว่า เมื่อแม่บ้านของข้าพเจ้าได้เข้าไปฟังธรรมที่วัดในวันพระ มีเพื่อนฝูงคอยชักจูงไปฟังธรรมที่โน่นที่นี่ ไปนั่งวิปัสสนาอาจารย์นี้เป็นต้น ล้วนแต่ผู้มีศีลธรรมชักจูงไปในทางดีทั้งสิ้น และมานึกดูหากว่าข้าพเจ้ามีนิสัยเป็นอันธพาล ก็คงจะมีพวกอันธพาลมาชักชวนให้ไปประพฤติชั่วเช่นเดียวกัน และถ้าข้าพเจ้าเป็นโจรก็คงมีพวกโจรชักชวนแนะนำไปปล้น เพราะเห็นว่ามีนิสัยเหมือนกัน นี่ก็เห็นจะเข้าบทกฏแห่งกรรมได้ ข้าพเจ้าอยากจะเล่าเรื่องที่ได้ทราบมา บางทีท่านอาจพิสูจน์ได้ด้วยใจเป็นกลาง ก็คงจะได้ความรู้ในเรื่องนี้บ้างไม่มากก็น้อย บ่ายวันหนึ่งในปีพุทธศักราช 2508 ข้าพเจ้าได้มีโอกาสพบกับท่านผู้สูงศักดิ์สูงทั้งความรู้โบราณคดีในประวัติศาสตร์และทางโลก บ่ายวันนั้นข้าพเจ้าได้มีโอกาสสนทนากับท่าน ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความรู้จากท่านอีกมากมาย จึงคิดว่าเมื่อได้พบกับท่านผู้มีคุณธรรมสูงนั้น ย่อมจะมีแต่ได้ผลกำไรในชีวิต ทำให้จิตใจมีความสบายขึ้น ตอนหนึ่งข้าพเจ้าได้ถามท่านถึงเรื่องโลกมนุษย์ และโลกวิญญาณ จะมีทางติดต่อกันได้ทางใด และข้าพเจ้าก็เล่าเรื่องประสบการณ์ในชีวิตหลายครั้งให้ท่านฟัง ท่านก็กรุณาเล่าเรื่องชีวิตประสบการณ์ของท่านให้ทราบว่า เมื่อครั้งท่านได้ไปอยู่ที่ต่างประเทศพร้อมด้วยญาติ ต่อมาโลกกำลังตกอยู่ในยามวิกฤต ชาติมหาอำนาจหลายประเทศอยู่ในความวิปริตประชาชนชาวโลกต่างก็หวาดหวั่นภัยสงครามโลกจะเกิดขึ้น ยากที่จะหาผู้ใดที่มีจิตใจปกติ ไม่สะดุ้งสะเทือนในสถานการณ์ของโลก ซึ่งกำลังปั่นป่วนเช่นนี้ ท่านและญาติได้อยู่ห่างไกลจากประเทศชาติที่รัก ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ยามปกติก็มีความคิดถึงมากพออยู่แล้ว แต่เมื่อยามโลกปั่นป่วนเช่นนี้ย่อมจะทวีความคิดถึงบ้านมากขึ้น ความเป็นห่วงประเทศชาติและญาติพี่น้อง ความว้าเหวและความวิปโยคจะเกิดขึ้น เรื่องเช่นนี้ถ้าไม่ได้ประสบกับตัวเองแล้ว ก็ยากที่จะเข้าถึงความรู้สึกในส่วนลึกของผู้อื่น ท่านได้เล่าว่า ตอนกลางคืนก่อนนอน ท่านได้สวดมนต์และขอวิญญาณบรรพบุรุษที่เคารพอย่างสูง ขอให้ช่วยป้องกันภัย ภยันตราย อย่าให้เกิดขึ้นแก่พวกเราเลย คืนหนึ่ง ท่านฝันแปลกประหลาดมาก ท่านเห็นล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่6เสด็จมาเยือนข้างเตียงซึ่งท่านนอนตะแคงดูด้วยความรู้สึกประหลาดใจ ในหลวงรับสั่งว่า ไม่ต้องวิตกทุกข์ร้อนในเรื่องเหตุการณ์ของโลก แล้วจะดีไม่มีภัย ฉันไม่เคยบอกอะไรที่ไม่จริง ท่านนอนตัวแข็งขนลุกทั้งตัว เมื่อลืมตาขึ้นก็ยังเห็นพระองค์ในหลวงกำลังเสด็จออกจากที่นั้น ท่านมองดูด้วยความตกตะลึง เห็นทรงพระราชดำเนินห่างออกไป พระวรกายค่อยๆโปร่งแสง ค่อยๆจางหายไป เวลานั้นเป็นเวลาสางๆแสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า สว่างพอที่จะมองเห็นลายมือ ท่านเห็นล้นเกล้าอย่างชัดเจน ทั้งเวลาหลับและเวลาตื่น จำติดตาว่าทรงฉลองพระองค์คอปิด กระดุม5 เม็ดแบบไทย ทรงผ้าหางกระรอกพร้อมทั้งถุงน่องรองพระบาท แต่ไม่ได้ทรงพระมาลา สิ่งที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ก็คือ ท่านได้เห็นทั้งหลับและตื่น เช้าวันนั้นพอแม่ครัวกลับจากตลาด จึงไปถามว่าซื้ออะไรมาบ้าง เขาตอบว่าได้เครื่องในหมูมา จึงได้ขอเครื่องในส่วนหนึ่งแล้วปรุงเป็นโจ๊ก เมื่อเสร็จแล้วก็ใส่เป็นโต3 ชั้น มีองุ่น แอปเปิ้ล ใส่ภาชนะอลูมิเนียมไปถวายท่านรัตนะ ซึ่งเป็นพระสงฆ์ลังกา และอยู่ไม่ห่างไกลจากที่อยู่นัก พระสงฆ์ชาวลังกาองค์นี้ ท่านเคร่ง และปฏิบัติศาสนกิจด้วยความบริสุทธิ์ เป็นที่เคารพยิ่ง และให้คนนำไปถวายบอกกับท่านว่า ขอให้อุทิศส่วนกุศลนี้ถวายล้นเกล้ารัชกาลที่6ของเมืองไทยด้วย เมื่อกรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลนี้แล้วก็ได้อธิษฐานจิตว่า หากทุกสิ่งที่เห็นทั้งหลับและตื่นเป็นความจริงแล้ว ขอให้เกิดนิมิตให้ประจักษ์เหตุการณ์ให้รู้ว่าโลกทั้งสองนี้เชื่อมโยงต่อกันได้ และการนิมิตนี้ขอให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นที่ไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ เพื่อสิ้นสงสัยที่อาจจะเกิดอุปทานเอา นำไปคิดเป็นมารยาภาพ หากจะเกิดนิมิตใดๆขึ้นก็ขอให้เกิดภายใน3 วันนี้ และท่านก็ได้ทำใจให้ลืมเสีย หลังจากได้อธิษฐานจิตแล้ว3 วันต่อมา เวลาเช้าน้องสาวของท่านอยู่ที่ตึกหนึ่งไม่รู้เรื่องเลย เที่ยวตามหาและบอกว่า มีเรื่องประหลาดมหัศจรรย์จะรีบเล่าให้ฟัง เพราะกลัวช้าไปจะลืมเสีย คือเมื่อเช้ามืดได้ฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่6เสด็จลงมาจากในวังหลวงประตูต้นสน ทรงดำเนินมายังแพที่เราอยู่ หน้าตำหนัก แพท่าราชวรดิต เราเฝ้าอยู่ด้วยกันในแพนั้น ในหลวงรับสั่งว่าฉันหิวมีอะไรให้กินบ้าง น้องเหลือบเห็นปิ่นโตอาหารอลูมิเนียมตั้งอยู่ข้างๆแพ จึงได้หยิบมาเปิดดูเห็นโจ๊กเครื่องในหมูก็ตักใส่ชามซึ่งตั้งอยู่ข้างๆ พร้อมช้อน นำขึ้นไปถวาย เมื่อในหลวงได้เสวยหมดชามแล้วก็ยื่นชามคืนมา รับสั่งว่าอร่อยดี ขออีกชาม น้องก็รีบตักถวายอีกหนึ่งชามเมื่อเสวยเสร็จก็รับสั่งว่า อยากรู้ไหมใครเป็นคนทำ คนนั้นแน่ เขาทำให้ฉันกิน พรางชี้พระหัตถ์มาที่พี่ซึ่งหมอบอยู่ห่างๆเมื่อน้องตื่นขึ้นมาก็ประหลาดใจ จึงได้รีบติดตามมาแก้ฝันให้ฟังแต่เช้า เมื่อท่านได้ยินเช่นนั้นก็ขนลุกซู่ขึ้นมาทันที นึกในใจว่า สิ่งประหลาดมหัศจรรย์ยังมีอยู่ในโลกนี้อีกมาก นี่ก็แสดงว่าโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณนั้น สามารถจะเชื่อมต่อกันได้ในบางครั้งบางคราวดอกกระมัง นี่คือเรื่องหนึ่งในหลายเรื่องที่ท่านได้กรุณาเล่าให้ข้าพเจ้าฟัง หากมีเวลาข้าพเจ้าคงจะหาโอกาสเขียนมาให้ท่านผู้ที่สนใจได้อ่าน ได้คิดถึงว่าในโลกนี้ ยังมีความลี้ลับมหัศจรรย์อีกมากมาย ที่มนุษย์รุ่นวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้ายังไม่ได้รู้ ในชีวิตของข้าพเจ้าเองก็เคยมีประสบการณ์ในสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ เริ่มครั้งแรกเมื่อข้าพเจ้าอยู่ในวัยอายุยังไม่ครบ20 ครั้งนั้นจนบัดนี้ ยังจำได้ติดหูติดตา หมายถึงได้ยินทั้งเสียงที่พูด ได้เห็นทั้งรูปร่างและได้ถูกต้องด้วยการสัมผัส ครั้งนั้นข้าพเจ้าได้ขับขี่จักรยานยนต์หรือจะเรียกทับศัพท์ว่า ไบซิเคิล ซึ่งในสมัยนั้นหาคำยังไม่เหมาะภายหลังจึงเรียกว่ารถถีบ จำได้ว่าข้าพเจ้าขับขี่รถจักรยานออกไปบนถนนสี่พระยา เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจริญกรุง เวลานั้น ห้างไว้อเวอยู่ตรงมุมถนนสี่พระยาเป็นตึกสองชั้น พอหักแฮนเดิลหรือ มือถือเลี้ยวก็พอดีตะเกียบเท้าหักตรงโคนที่มีลูกปืนหลุดขาดไปพร้อมกับล้อหน้า ข้าพเจ้าเสียหลักขมำหัวทิ่มลงมาแผ่อยู่บนพื้นถนน ไม่ทันรู้ตัว เคราะห์ดีเมื่อถึงพื้นถนนไหลลงก่อนหัว พอมือเท้าลงไปก่อนจึงพ้นจากอุบัติเหตุคอหัก แต่ข้อมืองอ ไหล่เป็นแผลเลือดไหล ข้อมือขวาก็ไปครูดกับถนน ซึ่งโรยด้วยอิฐด้วยหิน เลือดไหลโสมเสื้อผ้าขาดเปื้อนละอองฝุ่น ต้องนอนแผ่หลาอยู่กลางถนน ผู้คนแตกตื่นมามุงดูเพราะนานๆจะพบคนนอนวัดถนนให้ดูสักครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนตัวตลก ไม่รู้จะวางหน้าอย่างไรถูก ได้แต่ยิ้มแห้งๆหัวเราะไม่ออก พยายามยันตัวลุกขึ้น มองเห็นแขนซ้ายตอนข้อมือโก่งออกก็ตกใจ พยายามจับนวดบีบให้มันเหยียดตรงแต่ก็ไม่ได้ผล แต่มันก็ไม่เจ็บ เห็นจะยังชาอยู่เพราะเพิ่งจะถูกใหม่ๆ ข้าพเจ้าพยายามรวบรวมกำลังเก็บล้อที่หลุดออกไปจากตัวรถมารวมกัน แล้วแข็งใจเรียกรถลากคันใหญ่ที่เจ๊กลากรถช่วยกันเอาจักรยานหรือรถถีบใส่รถเจ๊กไม่ต้องพูดถึงราคา อยากจะไปให้พ้นพ้น ฝูงคนที่มุงดูคนดูอยู่กลางถนนเคราะห์ดีที่สมัยนั้นยังไม่มีรถยนต์มากมายเหมือนในปัจจุบันนี้ มิฉะนั้นก็คงไม่เป็นตัวเป็นตนอยู่จนบัดนี้เป็นแน่ เมื่อขึ้นรถลากรถเจ๊กมาถึงบ้าน พ่อแม่เห็นสารรูปแล้วก็ตกใจ จัดแจงชำระบาดแผลใส่ยา แต่แขนที่โก่งนั้นไม่สามารถจะดัดให้ตรงได้ แม่ได้ให้คนรีบไปตามหมอผันซึ่งเมื่อก่อนอยู่แถวบ้าน ต่อมาก็ย้ายไปอยู่ทางถนนสุริวงศ์ หน้าบ้านเจ้าพระยาพิชัยญาติ ข้าพเจ้าเรียกแกว่าลุงผัน แกเป็นหมอที่รักษาต่อแขนต่อกระดูกด้วยน้ำมนต์ มีชื่อเสียงในทางไสยศาสตร์ผู้หนึ่งในสมัยนั้น เมื่อลุงผันรู้เรื่องก็รีบนั่งรถเจ๊กมาถึงบ้าน แล้วก็รีบตรวจดูแขนของข้าพเจ้าที่โก่งงอ แล้วก็ใช้น้ำมันนวด และเป่าด้วยเวทมนต์คาถา แขนที่โก่งก็ค่อยๆเหยียดออกได้บ้าง แต่ยังไม่ตรงปกติเหมือนเดิม ลุงผันก็บอกว่า นี่เป็นหลานชายนะ ลุงจึงได้มา ถ้าเป็นคนอื่นจะไม่มา เพราะลุงไม่สบายมาก นี่ลุงมานี่ก็ฝืนสังขารเพราะห่วงหลาน ลุงจะต้องรีบกลับ และจะมาใหม่ ลุงผันก็รีบลาผู้ใหญ่ของข้าพเจ้ากลับขึ้นรถลากไปทันที คืนนั้นข้าพเจ้าหลับหลับตื่นตื่นเพราะปวดแผลที่ไหล่และข้อมือ แต่แล้วพอตอนเช้ามืดข้าพเจ้าก็เห็นลุงผันเปิดมุ้งโผล่หน้าเข้ามา แล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างหลานชาย ลุงเป็นห่วงจึงมาดู ข้าพเจ้ายื่นแขนที่กำลังปวดตุบๆให้ลุงผัน แกบีบแขนที่ยังโกงอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เป่าลงตั้งแต่ข้อศอกจนปลายนิ้ว3 ครั้ง การปวดตุบๆก็หาย ส่วนที่โกงก็เกือบจะปกติอย่างเดิม ข้าพเจ้าดีใจมาก ลุงผันบอกว่าอีก 2-3 วันก็หายเป็นปกติ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องตกใจ ลุงไปก่อนนะ พูดแล้วลุงผันก็มุดหน้าออกจากมุ้งที่ข้าพเจ้านอน ข้าพเจ้านึกในใจว่า ลุงผันนี่เก่งจริงๆ เป่าแล้วก็หายปวด แขนที่โก่งก็แทบจะดูไม่รู้ว่าโก่ง พอสว่างดี ข้าพเจ้านอนอยู่ไม่ได้ลุกขึ้นล้างหน้า เช้าวันนั้นรู้สึกสดชื่น อาการเจ็บปวดเกือบไม่รู้สึก เห็นแม่เตรียมข้าวใส่บาตรแต่ตอนเช้าแล้ว ข้าพเจ้าบอกแม่ว่า แม่จ๋า เมื่อตอนเช้ามืดนี้ลุงผันแกมาเป่าแขนและบีบนวดให้ ดูสิจ้าแม่ แขนที่โก่งถ้าไม่สังเกตเกือบจะมองไม่รู้แล้ว แล้วก็ไม่ปวดด้วย พูดพลางข้าพเจ้าก็ยื่นแขนชูให้แม่ดู รู้สึกว่าแม่สะดุ้ง แต่ไม่ได้พูดอะไรมาก พูดแต่เพียงว่า เมื่อหายก็ดีแล้ว ในวันนั้นพอใกล้เพลก็มีคนมาจากบ้านลุงผันบอกว่า ลุงผันตายเสียแล้วเมื่อคืนนี้ หมดลมเมื่อตอนเที่ยงคืน ข้าพเจ้าแทบไม่เชื่อหูเพราะตอนเช้าข้าพเจ้ายังได้ยินลุงผันพูดด้วยหู และเห็นหน้าลุงผันด้วยตา แม้เวลานั้นเราจะมีเพียงตะเกียงน้ำมันก๊าซ ใช้แก้วครอบไขขึ้น ลงให้รีและให้แสงสว่างได้ แขวนไว้ที่ข้างฝาห้องก็ดี ข้าพเจ้ารู้ตัวดีว่าตาไม่ฝาด แล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้ฝัน เพียงแต่คล้ายมึนๆหัวงงๆแต่สติยังดี ความรู้สึกปกติ ซ้ำลุงผันยังได้จับแขนบีบนวดตั้งแต่ข้อมือถึงข้อศอก และคลึงลำแขนของข้าพเจ้า ทั้งยังเสกคาถาแล้วเป่าลมลงที่แขน เย็นวาบหลายครั้ง ทุกอย่างเหมือนคนธรรมดา แต่แม่ข้าพเจ้าสงสัยอยู่แล้วว่า ทำไมประตูบ้านยังไม่เปิด ถ้าเป็นคนจะเข้ามาในบ้านได้อย่างไร นั่นคือวิญญาณที่เป็นห่วง เรื่องนี้ข้าพเจ้าเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เขียนขึ้น เพราะเพื่อนๆรู้แล้ว แม้จะเขียนก็ขาดความตื่นเต้น แต่เมื่อมาเขียนเรื่องสิ่งลี้ลับ ก็เห็นว่าควรจะเขียนเรื่องนี้ไว้ด้วย เพราะยังมีผู้ที่ไม่ทราบอีกมาก ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าเอง แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ประสงค์จะให้ท่านเชื่อ เพราะท่านไม่ได้ประสบกับตัวของท่านเอง แต่ผู้ที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วก็ไม่มีอะไรจะสงสัยอีก มันเป็นเรื่องลี้ลับที่แปลกประหลาด แม้จะเกิดขึ้นเมื่อครั้งข้าพเจ้ายังเป็นวัยรุ่น จนถึงปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าก็ยังจำได้คล้ายกับเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ เพราะเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นกับผู้ใดแล้วยากที่จะลืม หมายเหตุท่านเจ้าของความฝันในเรื่องแรกคือ หม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยดิษกุล